สวัสดีค่ะ วันนี้ Anfield Studio จะมาสปอยมินิซีรีส์เรื่อง The backlight of Love เรื่องราวของสาวสวยที่ตายอย่างปริศนาในวันแต่งงาน เธอได้รับโอกาสให้หาตัวคนร้าย เพื่อโอกาสที่จะฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เธอจะทำสำเร็จหรือไม่ คนร้ายจะเป็นใคร นำแสดงโดยตีลี่เร่อป่า มีเคอร์ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในงานแต่งของเจียงลี่ ลูกสาวนักธุรกิจใหญ่ที่ร่ำรวยมาก งานแต่งถูกจัดขึ้นอย่างใหญ่โต มีแขกมากมาย ต่างทยอยกันมาร่วมงาน ในห้องของเจ้าบ่าว เจ้าเชียนชิว ก็มีเหมยลี่ น้องสาวต่างสายเลือดมาแสดงความยินดีกับเขา ที่เขากำลังจะได้แต่งงานกับผู้หญิงที่ฝันเอาไว้ เชียนชิวไม่ลืมที่จะขอบคุณเธอที่ทำให้เขามีวันนี้ คนที่คอยช่วยเหลือเขามาตลอด และเหมยหลานก็แอบรักเชียนชิวมานาน เธออวยพรให้เขามีความสุขทั้งน้ำตา ต่อมาเจียงลี่เจ้าสาวหายตัวไป แท้จริงแล้วเจียงลี่นางเอกของเรื่อง เธอไม่ได้อยากแต่งงาน เธอจึงหนีออกไปที่โรงงานร้างแห่งหนึ่งนางเอกคิดถึงเรื่องราวในสมัยมัธยมตอนที่อยู่ม.5 เธอสร้างวีรกรรมแสนแสบไว้มากมาย ตามประสาลูกคุณหนูผู้เอาแต่ใจ ในวันหนึ่ง โมเยียนเพื่อนร่วมชั้นบังเอิญเดินมาชนเธอจนโทรศัพท์มือถือของเธอนั้นหล่น เขาก็บอกว่าจะหาเงินไปซ่อมให้ เพราะคงไม่มีเงินซื้อเครื่องใหม่ให้กับนางเอก แต่นางเอกก็ไม่ต้องการกลับเหยียบซ้ำจนพังแล้วก็ทิ้งไปทำเหมือนไม่แยแสกับของแค่นั้น แต่แล้วในตอนเย็นเมื่อนางเอกเดินกลับบ้านนางเอกก็ถูกลักพาตัว พวกโจรโทรไปข่มขู่พ่อนางเอกและเรียกเงินประกัน 5 ล้าน ในระหว่างที่คนร้ายเดินออกไปข้างนอก โมเยียนที่อยู่แถวนั้น เข้ามาช่วยเหลือนางเอกไว้และพาเธอหนีออกมาได้ จากความช่วยเหลือของเขาทำให้นางเอกประทับใจในตัวเขามาก เรียกได้ว่าตกหลุมรักเขาเข้าให้แล้ว และเขาชอบไปอ่านหนังสือแถวนั้นบ่อยๆ เลยทำให้เขาเจอนางเอกและช่วยเธอได้สำเร็จ พ่อของนางเอกขอบใจโมเยียนมาก และให้เงินเขาเป็นการตอบแทนน้ำใจ ตั้งแต่นั้นนางเอกก็ตกหลุมรักโมเยียน และคอยแอบมองเขา คอยสืบว่าเขาชอบทำอะไร ชอบกินอะไรบ้าง เพื่อเธอจะได้หาสิ่งเหล่านั้นมาเอาใจเขา แถมยังเขียนจดหมายสารภาพรักให้เขาด้วย แต่กลับกันโมเยียนไม่ได้สนใจในตัวนางเอกสักนิด แต่นางเอกก็ยังคงไม่ลดละความพยายาม เมื่อถึงวันเกิดของโมเยียน เธอก็เอาเค้กไปเซอร์ไพรส์เขา แต่ก็โดนโมเยียนปาเค้กทิ้งไป แต่นางเอกก็ยังคงไม่ถอดใจ ยังคงตามจีบโมเยียนต่อ คราวนี้เช่าห้องให้เขาเพื่อให้เขามีที่อยู่ดีๆ เพื่ออ่านหนังสือ แถมยังแต่งตัวเป็นไอดอลสาวสวย เหมือนกับที่โมเยียนชอบด้วย เพื่อหวังพิชิตใจเขา แต่นางเอกก็ต้องผิดหวัง เมื่อโมเยียนนั้นปฏิเสธรับน้ำใจจากเธอทุกอย่าง หนังตัดมาที่ปัจจุบันที่บ้านของนางเอกกำลังตามหาตัวนางเอกกันให้วุ่น หลังพบว่าเจ้าสาวหายตัวไป เหลือเพียงจดหมายลาตายที่เธอทิ้งเอาไว้ เมื่อแม่ของนางเอกอ่านก็ถึงกับเป็นลมสลบไป เมื่อนางเอกเดินมาถึงโรงงานร้างตามที่นัดไว้กับใครบางคน จู่ๆก็มีคนพุ่งเข้ามาหาเธอ ใช้มีดแทงจนเธอแน่นิ่งไป แล้วนางเอกก็ต้องตกใจมากเมื่อเห็นร่างของตัวเองนั้น นอนจมกองเลือดอยู่ตรงหน้า ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าเธอได้ตายไปแล้ว หลังจากนั้นทูตแห่งความตายก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมทั้งแนะนำตัวเองว่าชื่อคงคงนางเอกก็ไม่เชื่อว่าเขาจะเป็นทูตอะไรทั้งนั้น จึงไล่ให้เขาออกไป แต่เมื่อเขาแสดงอิทธิฤทธิ์ออกมาเธอจึงเชื่อและเขาบอกว่าจะมาช่วยให้นางเอกนั้นได้ไปเกิดใหม่แล้วก็เริ่มเอาชื่อของนางเอกเพื่อลงทะเบียนบัญชีรอเกิดใหม่แต่นางเอกดันไม่รู้การตายของตนเองเธอเดาว่าน่าจะถูกฆาตกรรมแต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าทูตแห่งความตายจึงบอกว่าทุกคนต้องลงบันทึกการตายเอาไว้เพื่อเอาไปชดใช้กรรมต่างๆก่อนไปเกิดใหม่แต่นางเอกก็ยังจำไม่ได้ว่าเธอตายได้ยังไงเมื่อทูตแห่งความตายพลิกร่างของนางเอกดูก็พบว่าเธอยังไม่ตายอยู่ระหว่างกึ่งเป็นกึ่งตายจึงได้บอกว่าจะให้เวลา7วันเพื่อให้นางเอกนั้นหาตัวคนร้ายให้ได้ว่าใครเป็นฆาตกรหลังจากนั้นนางเอกจึงสามารถไปเกิดใหม่ได้และหากต้องการเจอเขาก็เรียกชื่อเขาคงคงเขาจะปรากฏตัวขึ้นต่อมาก็มีคนมาพบร่างของนางเอกและรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลวิญญาณของนางเอกก็ตามมาที่โรงพยาบาลด้วยเธอเห็นพ่อและเชียนชิวว่าที่สามีดูเป็นห่วงเธอมากและนางเอกยังได้เห็นโมเยียนแอบร้องไห้ที่โรงพยาบาลด้วยทำให้นางเอกนึกถึงเรื่องราวในปี 2008 ตอนที่เธอเข้าเรียนมหาวิทยาลัยลูกเศรษฐีอย่างเธอใช้เงินของพ่อตามไปเรียนที่เดียวกันกับโมเยียนชายที่เธอแอบรักซึ่งโมเยียนนั้นสอบเข้าเรียนคณะวิจิตรศิลป์ภาควิชาสถาปัตยกรรมได้สำเร็จตามความฝันของเขาวันแรกที่มาเรียนนางเอกยังบอกกับทุกคนว่าโมเยียนเป็นผู้ชายของเธอสาวคนไหนก็ห้ามจีบทั้งนั้นต้องบอกเลยว่านางเอกลุกเวอร์วังเบอร์ใหญ่มากจ้าแถมในคณะนี้นางเอกยังได้เจอเข้ากับสาวสวยดาวคณะอีกคนหนึ่งอย่างจงเจินที่ดูท่าทางสนิทสนมกับโมเยียนเป็นอย่างมากทำให้นางเอกอดหึงเธอไม่ได้นางเอกเสียใจเรื่องโมเยียนจึงได้มาดื่มที่บาร์แห่งหนึ่งทำให้เธอได้เจอกับเจ้าเชียนชิวว่าที่สามีของเธอนั่นแหละซึ่งเขาเรียนที่มหาลัยเดียวกันแต่เขาอยู่ภาควิชาคอมพิวเตอร์นางเอกก็บอกว่าถ้าไม่อยู่คณะสถาปัตย์ที่เดียวกับโมเยียนก็ไม่ต้องมาคุยกับเธอเมื่อเขาเห็นนางเอกพูดถึงแต่โมเยียนก็พอเดาได้ว่าหนุ่มคนนี้คงเป็นคนที่เธอชอบเขาจึงเล่าว่าเขามีสาวที่แอบชอบเหมือนกันแต่เธอนั้นไปชอบคนอื่นนางเอกก็เลยแนะนำว่าก็ชอบต่อไปสิอดทนไว้เดี๋ยวจะดีเองตัดมาที่ปัจจุบันเชียนชิวท่าทางเป็นห่วงนางเอกมากเขาถามหมอว่าเธอจะฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่หมอก็บอกว่ายังตอบไม่ได้สมองของเธอนั้นได้รับการกระทบกระเทือนทำให้ก้านสมองเสียหายมากและตอนนี้เธอกำลังตั้งท้องอยู่แผลโดนแทงตรงท้องของเธออยู่ตรงตำแหน่งมดลูกพอดีเพื่อรักษาชีวิตคนไข้ต้องตัดมดลูกของเธอทิ้งต่อไปเธอจะมีลูกไม่ได้อีกวิญญาณของนางเอกที่ได้ยินก็เสียใจมากถึงเธอจะฟื้นขึ้นมาได้แต่ต่อไปเธอก็มีลูกไม่ได้อีกแล้วนางเอกก็ได้คิดถึงเรื่องราวในสมัยอดีตอีกครั้งหลังจากได้รู้จักกับเชียนชิวทั้งคู่กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนางเอกยังได้ขอให้เขาช่วยเธอจีบโมเยียนให้สำเร็จด้วยทั้งที่เขาบอกให้นางเอกเลิกสนใจโมเยียนจะดีกว่าเพราะดูแล้วเขาคงไม่ชอบนางเอกแต่นางเอกก็บอกว่าโมเยียนแค่ยังไม่รู้ใจตัวเองและเธอเป็นคนเดียวที่เหมาะสมกับเขาที่สุดและยังขอให้เชียนชิวช่วยแยกจงเจินออกไปจากโมเยียนด้วยแล้วนางเอกก็รับปากกับเชียนชิวว่าหากเขาช่วยเธอ ต่อไปเขาต้องการให้เธอช่วยอะไร เธอก็จะช่วย เชียนชิวก็ตกลงตอบรับสัญญาของนางเอก วิญญาณของนางเอกคิดถึงเรื่องราวเก่าๆของเธอกับเชียนชิว และคิดว่าเขาช่างดีกับเธอมากมาตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงตอนนี้ แม้เธอนอนไม่ฟื้น แต่เขาก็คอยอยู่เคียงข้างเธอตลอด ต่อมาเหมยหลานก็เข้ามาหาเชียนชิว เธอถามเขาว่าหาตัวคนร้ายเจอหรือยัง เขาก็บอกว่ากำลังตรวจสอบอยู่ เหมยหลานจึงพูดว่าพี่ไม่ได้เป็นคนทำใช่ไหม หมอบอกนางเอกโดนแทงตอนบ่ายสอง พวกพี่พบจดหมายลาตายของเธอตอนเที่ยง หลังจากนั้นพี่ก็ออกไปจากงานแต่ง ระหว่างนั้น2 ชั่วโมง พี่หายไปไหนมา เชียนชิวก็บอกว่าออกไปตามหานางเอกนั่นแหละ อย่ามาสงสัยเขา แล้วเหมยหลานก็บอกว่าแค่ล้อเล่นเฉยๆ ก่อนจะกลับเหมยหลานยังจ้องมองไปยังวิญญาณของนางเอกด้วย นางเอกอดสงสัยไม่ได้ว่า หรือว่าเหมยหลานจะมองเห็นเธอ ต่อมาพ่อของนางเอกก็เข้ามาเยี่ยม และถามถึงจดหมายลาตาย และพ่อสงสัยว่ามันไม่ใช่ลายมือของนางเอก ไม่เชื่อว่าลูกสาวจะฆ่าตัวตายจริงๆ คิดว่าต้องมีคนทำร้ายเธอ เชนจิวจึงบอกว่าเขาจะเอาจดหมายไปตรวจสอบดูว่าใช่ลายมือของนางเอกหรือเปล่า วิญญาณของนางเอกก็ยังจำอะไรไม่ค่อยได้ ว่าเธอเขียนจดหมายลาตายไว้ตอนไหน จึงตามเชียนชิวเพื่อไปดูจดหมายนั้น แต่กลับพบว่าเชียนชิววางแผนที่จะฮุบสมบัติของพ่อเธอ ที่แต่งงานกับเธอนั้นเพราะเขาต้องการสมบัติ และแผนการนี้ก็มีเหมยหลานคอยช่วยเขาวางแผน แต่แผนยังไม่ทันสำเร็จ เธอก็ดันมาตายไปซะก่อน เชียนชิวจึงบอกกับเหมยหลานว่า เธอเองก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะ แต่เหมยหลานก็บอกว่าในเมื่อมีจดหมายลาตายอยู่ เธอจะเป็นฆาตกรได้ยังไง นอกจากจดหมายใบนั้นจะเป็นของปลอม แล้วเชียนชิวก็เอาจดหมายให้เหมยหลานไปตรวจสอบดู ปรากฏว่าเป็นลายมือของนางเอกจริง ๆ วิญญาณของนางเอกก็รู้แล้วว่าเธอเขียนจดหมายลาตายไว้จริง ๆ จึงเอาเรื่องนี้มาบอกกับทูตแห่งความตาย ว่าไม่ต้องตามหาตัวคนร้ายแล้ว เธอฆ่าตัวตายเอง เมื่อทูตแห่งความตายได้ยิน ก็ยังเกิดความสงสัยถึงวิธีการตายของนางเอกอยู่ดี นางเอกก็นั่งคิดทบทวน เรื่องที่เธอสงสัยว่าที่สามีเขาต้องการอะไรกันแน่ และหนุ่มที่เธอแอบชอบมาตลอด 5 ปีอย่างโมเยียน ทั้งสองคนจะคิดฆ่าเธอได้ยังไง แถมจะฆ่าตัวตาย เธอเป็นคนที่กลัวมีดมากๆด้วย กลัวความเจ็บ เธอคงไม่ทำแน่ๆ ทูตแห่งความตายจึงบอกว่าเหลือเวลาอีก 5 วัน ให้นางเอกไปตามหาความจริง นางเอกก็ถามว่าจะเป็นไปได้ไหมที่มีคนเห็นเธอในสภาพนี้ ทูตแห่งความตายก็บอกว่า บางคนก็สามารถมองเห็นได้ บางคนอาจคุยกับเธอได้ด้วยซ้ำแต่มีโอกาสน้อยมากๆ และคนคนนั้นต้องไม่ใช่คนปกติด้วย ต่อมาพ่อแม่ก็มาเยี่ยมนางเอกที่นอนอยู่ไม่ได้สติ เชียนชิวเอาเรื่องจดหมายมาบอกพ่อว่าเป็นลายมือของนางเอกจริง ๆ แต่เขาคิดว่าน่าจะมีคนเกี่ยวข้องกับการตายของนางเอก นางเอกอาจจะโดนบังคับให้เขียนก็ได้ และเขาคิดว่าคนร้ายน่าจะเป็นโมเยียน วิญญาณของนางเอกที่ฟังอยู่ก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นฝีมือของโมเยียน คิดว่าเชียนชิวนั้นหวังสมบัติของพ่อ จึงได้ใส่ร้ายโยนความผิดให้กับโมเยียน และเชียนชิวก็เล่าต่อว่า ตอนนี้โมเยียนหายตัวไป ไม่มีใครหาเขาเจอพ่อนางเอกสงสัยว่าทำไมโมเยียนถึงทำแบบนั้นเชียนชิวก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะจงเจินนั่นทำให้นางเอกคิดถึงเรื่องราวในอดีตอีกครั้งตอนที่เธอมาแอบมองดูโมเยียนในวันหนึ่งฝนตกหนักจงเจินหลบฝนอยู่ทั้งที่เธอมีร่มแต่พอเห็นเจิ้งหยางผ่านมาเธอก็เอาร่มไปแอบไว้เจิ้งหยางเป็นหนุ่มหล่อที่อยู่ภาควิชาเดียวกันเขาทั้งหล่อทั้งรวยมีผู้หญิงหลายคนฝันอยากเป็นแฟนของเขาเจิ้งหยางที่ใจดียังเอาร่มให้กับจงเจินด้วยส่วนเขาก็เอาเสื้อหลบฝนออกไปนางเอกแอบเห็นมารยาของจงเจินที่ยังไม่หยุดแค่นั้นเมื่อจงเจินเห็นโมเยียนผ่านมาก็รีบเอาร่มซ่อนไว้อีกครั้งโมเยียนสงสารจงเจินที่ตัวเปียกด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเธอเขาจึงเอาร่มกางให้เธอและหลบฝนไปด้วยกันนางเอกเห็นตัวเองในตอนนั้นทั้งเจ็บใจและรู้สึกโกรธแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นางเอกเข้าใจแล้วว่ามีสี่สิ่งที่อันตรายต่อความรู้สึกของมนุษย์สิ่งที่อันตรายที่สุดก็คือความหวังที่สามารถหลอกลวงและจงใจคนเราได้รวมไปถึงทำลายทุกสิ่งทุกอย่างตอนนั้นเธออยู่ระหว่างความโกรธและความหวังต่อมานางเอกเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับเชียนชิวฟังเขาก็บอกว่าโมเยียนเป็นแค่ตัวสำรองที่จงเจินหลอกใช้เจิ้งหยางตาหากคือเป้าหมายของเธอผู้หญิงทุกคนก็อยากมีแฟนที่มีเงินเอาไว้พึ่งพาทั้งนั้นไม่เหมือนเธอหรอกที่มีพ่อรวยคอยดูแลแถมเขายังบอกนางเอกว่าเธอกับโมเยียนนั้นไม่เหมาะกันหรอกมันเหมือนคนที่มาจากคนละโลกจงเจินใส่เสื้อผ้าธรรมดาสบายๆเข้ากับโมเยียนเพราะพวกเขาอยู่ระดับเดียวกันแต่ดูเธอสิราวกับตุ๊กตาที่สวยงามไม่ติดดินเลยสักนิดพวกเขารู้สึกว่าเทียบเธอไม่ได้จึงไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเธอเมื่อนางเอกเห็นเชียนชิวดูนิสัยจงเจินออกซะขนาดนี้จึงคิดว่าเขาน่าจะฉลาดพอหาแผนการกำจัดจงเจินให้ห่างจากโมเยียนของเธอได้จึงได้บอกให้เขาช่วยเหลือเธออีกครั้งต่อมามีงานแสดงของชมรมละครนางเอกโมเยียนและจงเจินได้ร่วมแสดงละครด้วยกันเมื่อพ่อของนางเอกมาดูละครกลับรู้สึกชื่นชอบในตัวจงเจินเป็นอย่างมากหลังละครจบเชียนชิวก็พาพ่อของนางเอกมาแนะนำให้รู้จักกับจงเจินด้วยความสาวและความสวยของจงเจินถูกใจพ่อของนางเอกและแล้วจงเจินก็กลายมาเป็นเมียน้อยลับๆของพ่อนางเอกในที่สุดด้วยนิสัยที่ทะเยอทะยานหวังรวยทางลัดของจงเจินอยู่แล้วจึงไม่ได้ปฏิเสธพ่อของนางเอกโมเยียนเองก็แอบเห็นความสัมพันธ์ลับๆของทั้งคู่เช่นกันแต่เมื่อโมเยียนมาถามจงเจินว่าหายไปไหนเขาติดต่อเธอไม่ได้เลยเธอก็แก้ตัวไปว่าเธอไปอ่านหนังสือที่บ้านของเพื่อนโมเยียนเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับเชียนชิวฟังว่าตอนนี้จงเจินดูเหมือนจะมีคนอื่นและเขารู้สึกว่าแม้เขาจะคบกับเธอแต่เธอไม่เคยรักเขาเลยเชียนชิวก็แนะนำว่ามีสองทางให้นายเลือก 1. ไม่ต้องถามอะไรอยู่กับความสุขของนายต่อไป 2. หาหลักฐานมายืนยันแต่นายอาจจะต้องเลิกกับเธอนายจะเลือกทางไหนโมเยียนจึงตัดสินใจว่าจะเลือกทางที่2หาความจริงมายืนยันให้ได้ว่าเธอไม่ได้รักเขาจริงๆจึงได้ขอให้เชียนชิวช่วยสืบหาเพราะได้ยินมาว่าน้องสาวของเขาเก่งคอมพิวเตอร์จะให้ช่วยสืบว่าจงเจินคบหาอยู่กับใคร หลังจากนั้นเมื่อได้ข้อมูล โมเยนก็ตามไปจนพบว่าจงเจินแอบมีความสัมพันธ์ลับๆกับพ่อของนางเอก ต่อมานางเอกก็โกรธมากที่ใช้ให้เชียนชิวนั้นไปแยกโมเยนกับจงเจิน แต่เขาดันไปแนะนำให้จงเจินรู้จักกับพ่อของเธอแทน กลายเป็นเมียลับๆของพ่อนางเอกอดหัวเสียเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ได้ แต่เชียนชิวก็ปลอบว่าพ่อเธอแค่เล่นๆกับจงเจินเท่านั้น และอีกอย่างแผนแยกจงเจินกับโมเยนก็ถือว่าสำเร็จ แถมบอกต่อว่าไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนจะโชคดี เกิดมาร่ำรวยเหมือนกับเธอ ที่จงเจินทำไปแบบนั้นก็เพื่อเติมเต็มสิ่งที่ตัวเองต้องการสำหรับผู้หญิงไม่ใช่ทุกอย่างที่ทำจะเกิดเพราะความรัก แต่ทำเพราะความอิจฉาก็มี ที่จงเจินคบกับโมเยียน อาจเป็นเพราะกำลังอิจฉาเธอก็เป็นได้ เมื่อนึกถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา วิญญาณของนางเอกที่เห็นแม่มาเยี่ยมที่โรงพยาบาล เธออดสงสารแม่ไม่ได้ และได้ขอโทษแม่ เพราะความเห็นแก่ตัวของเธอทำให้พ่อเจอกับจงเจิน มันคงจะดีกว่า ถ้าปล่อยให้แม่ไม่ต้องรับรู้เรื่องแบบนี้ ให้แม่คิดว่าพ่อเป็นผู้ชายที่รักครอบครัว มีความรับผิดชอบ และมีลูกสาวที่น่ารักนางเอกคิดถึงอดีต แม้ว่าโมเยียนจะเลิกรากับจงเจินไปแล้ว แต่เขาก็ยังปฏิเสธเธออยู่ดี ไม่ว่าเธอให้อะไรกับเขา เขาก็ไม่เคยรับ แถมยังไล่ให้เธอนั้นไปจากเขาอย่ามารังควานเขาอีกนางเอกมานั่งเสียใจแล้วก็ร้องไห้ บอกว่าจะตัดใจจากโมเยียนสักที โดยมีเชียนชิวคอยปลอบใจเธอ และเขาก็ได้สารภาพกับเธอว่าเขาตกหลุมรักเธอมาตลอด 4 ปี แต่นางเอกก็บอกว่าถึงเธออยากจะมีความรัก แต่คงไม่เลือกเขา เพราะเห็นเขาเป็นแค่เพื่อนที่ดีเท่านั้น เชียนชิวก็บอกว่าเขาเป็นผู้ชายที่โง่ที่สุดในโลกที่ยอมช่วยเหลือผู้หญิงที่ตัวเองรักให้สมหวังกับคนอื่น เขายอมทำทุกอย่าง ทั้งคอยสืบว่าโมเยนอยู่ที่ไหน แถมยังยอมไปตีสนิทเป็นเพื่อนกับโมเยนอีกด้วยนางเอกที่ไม่อยากฟังเรื่องราวที่เขาพูด จึงได้รีบลุกออกไป แต่แล้วระหว่างที่เดินลงบันได เธอก็ตกลงมา วิญญาณของนางเอกจึงได้รู้แล้วว่า แท้จริงแล้วตอนนั้น เธอไม่ได้เมาจนตกบันไดไปเอง แต่เป็นเชียนชิวที่ผลักเธอตกบันได นั่นเพราะนางเอกแอบสิงร่างของเชียนชิวทำให้เธอได้รับรู้เรื่องราวนี้ผ่านความทรงจำของเขา ตอนนี้วิญญาณของนางเอกรู้แล้วว่า หากอยากรู้เรื่องราวของใคร แค่เข้าไปสิงร่างคนนั้น ก็จะดูความทรงจำของคนคนนั้นได้ เรื่องราวของซีรีส์ใน EP ที่ 1-4 ก็จบลงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมมาติดตามชมกันในตอนต่อไปนะคะ